สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่อง ให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ วันนี้เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับเนาะลงแนวทางให้ เอฟ ซี คลิปนี้เป็นของเลขเกิดนะครับ พี่ชายใจมีเลขเกิดและเลขดับนะครับเนาะ เป็นของเลขเกิดนะครับ เลขที่น่าลงทุนนะครับเนาะ เดี๋ยวเลขที่ไม่น่าลงทุนเดี๋ยวมีเวลาลงให้อีกครั้งหนึ่งครับเนาะ ถ้ามีเวลา ก็วันนี้ก็ไม่อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่มุกดาหารนะครับเนาะ สะพานมิตรภาพไทยลาวที่มุกดาหาร บรรยากาศเย็นดีมากนะครับเนาะ เย็นดีมาก ลมพัดเย็นๆ ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆนะครับเนาะ ลมพัดเย็นดีมาก <coughs> สูดอากาศเต็มปอดนะครับเนาะ สูดหายใจเต็มปอดเลย ลมแรงมากนะครับเนาะ มองดูอย่างนี้ น่าไปนั่งมากนะครับเนาะ แต่ไปตรงบ่ายๆนะครับเนาะถ้าไปเย็นๆน่าจะมีของขายเยอะ นี่ไปบ่ายๆยังไม่มีนะครับเนาะ ยังไม่เท่าไหร่ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางก็ได้ในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิม ของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกเจ็ดนะครับ ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วก่อนครับเนาะ งวดที่แล้วของพี่ชายใจดีนะครับ บนล่างนะครับ วิ่งหกรองแปดนะครับเนาะ วิ่งหกรองแปดก็เสียดายครับเนาะวิ่งหกรองแปด แนวทางก็ออกล่าง สามหนึ่ง บน ห้าศูนย์สี่ นะครับเนาะ เลขตั้งหลักไม่มานะครับเนาะ จับคู่ก็ลำบากนะครับเนาะ ห้าศูนย์สี่ บนล่างวิ่งหกรองแปด เที่ยวนี้แยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับ เที่ยวนี้พี่ชายใจดีแยกให้ชัดเจนเลย งวดที่แล้วให้บนล่างรวมกันหก วิ่งหก วิ่งแปด จับคู่ให้หนึ่งหก ศูนย์หก สองหก นะครับเนาะ ชอบหกมากพี่งวดที่แล้วนะครับเนาะ ศูนย์หก แนวทางเขาออก ศูนย์สี่ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเนาะ แต่ชุดสามตัวนะครับ เสียดายนะครับเนาะ พี่ชายจะได้จับคู่ให้ สามหนึ่งหก สามศูนย์หก สี่หนึ่งหก แล้วก็ สี่ศูนย์หก นะครับ ถ้า สี่ศูนย์ห้า ก็น่าจะเต็มเต็มนะครับเนาะ ถ้าเป็นวิ่งห้าวิ่งแปดนะครับเนาะ ไม่น่ารอดครับเนาะ จะเป็น สี่ศูนย์ห้า แน่นอน ได้เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ ก็วันนี้ลงให้เหมือนเดิมนะครับ พี่ชายใจดีกระซิบมาว่างวดนี้มั่นใจมากนะครับ งวดนี้ เอาคืนแน่นอนครับ พี่ชายใจดีบอกงวดนี้มั่นใจมาก ผมดูเลขพี่ชายใจดีแล้วนะครับเนาะตรงกระเป๋าสารคามอยู่ คู่หนึ่งนะครับเนาะจะไม่ผิด คู่หนึ่งแล้วแกเน้นด้วยนะครับ ตรงอยู่คู่หนึ่งแล้วแกเน้นให้ด้วย สุดยอดครับเนาะ พี่ชายใจดีถึงจับคู่ไม่เข้าครับที่ผ่านมาครับเนาะ เลขวิ่งก็เดินดีเลยครับน้อยมากครับที่จะผิด ส่วนใหญ่จะเข้านะครับเนาะถึงจับคู่ไม่เข้า วันนี้ก็ให้มาแล้วก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ แต่ส่วนตัวบ่าวสามชอบมากครับเนาะเพราะตรงกับบ่าวสารคาม ตรงไปคู่หนึ่งเต็มๆนะครับเนาะวันนี้ ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจดใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมของพี่ชายใจดี บนนะครับบน พี่ชายใจดี เจ็ดวิ่งเจ็ดวิ่งห้านะครับ วิ่งเจ็ดวิ่งห้า บนวิ่งเจ็ดวิ่งห้า จับคู่นะครับ ให้หกคู่นะครับเนาะแยกบนล่างชัดเจนนะครับงวดนี้บนล่างชัดเจนเลย จับคู่เจ็ดห้านะครับ เก้าห้า เจ็ดหนึ่ง หกสอง เจ็ดสี่หกเจ็ดนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ บนนะครับพี่ชายใจดี วิ่งเจ็ดวิ่งห้าจับคู่ เจ็ดห้าเก้าห้า เจ็ดหนึ่งหกสอง เจ็ดสี่หกเจ็ดนะครับ หกคู่ หกคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่เจ็ดห้า เก้าห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งตรงกับบ่าวสารคามนะครับเนาะเป็นตัวเน้นเหมือนกันเลยนะครับเนาะชอบมากเลย ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำนะครับเนาะมาตรงกันชอบมาก ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับตัวเน้นของพี่ชายใจดีเน้นในสามคู่นะครับเนาะเจ็ดห้า เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับก็คือสองเจ็ดห้า สองเจ็ดหนึ่ง สองชุดนะครับ สองเจ็ดห้า สองเจ็ดหนึ่ง ชอบตัวเน้นของพี่ชายใจดีมากครับเนาะ พอตรงบ่าวสารคาม ขอให้มาทีนะครับเนาะขอให้มาที ตัวเน้นเนี่ย แล้วก็มาที่ล่างนะครับล่างล่างสามคู่เท่านั้นนะครับ บนหกคู่ล่างสามคู่ ล่างวิ่งสองรองแปด จับคู่นะครับ สองแปด หกแปด สองห้านะครับสามคู่ สองแปดหกแปดสองห้า สังเกตดูพี่ชายจับใจดีจับคู่นะครับเนาะ เอาเลขวิ่งจับกอดคอกันไว้เห็นไหมเหมือนบ่าวสารคามมากเลย บ่าวสารคามก็วิ่งเจ็ดวิ่งเก้านะครับเนาะก็จับกอดคอกันให้ คู่หนึ่งกันไว้ พี่ชายใจดีบนวิ่งเจ็ดวิ่งห้าก็จับกอดคอให้คู่หนึ่งนะครับ ล่างก็เหมือนกันครับวิ่งสองวิ่งแปดจับคู่ให้สองแปด หกแปดสองแปด สามคู่นี้ชอบหมดนะครับพี่ชายใจดีเน้นให้เน้นให้ทุกคู่ทุกคู่นะครับเนาะไม่มีอะไรเป็นพิเศษชอบเหมือนกันหมดนะครับสามคู่นี้ จัดไปนะครับเนาะจัดไปงวดนี้พี่ชายใจดีบอกว่ามั่นใจมากครับงวดนี้ ไม่รอดแน่พี่ชายใจดีบอก ถ้าใคร เอฟ ซี ตามมีลุ้นแน่นอน ถ้าใครตามนะครับเนาะพี่ชายใจดีบอกสุดยอดมากเลยงวดนี้ เจ็ดหนึ่งครับบ่าวสามชอบมากเจ็ดหนึ่ง พอตรงกับบ่าวสารคามนะครับเนาะ งวดนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับใครมีเลขดีๆเด็ดๆเลขกำลังวันเลขอะไรก็แล้วแต่ครับใครมีนะครับเนาะ ไปประกบกันได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบพี่ชายใจดีจับคู่ให้ก็หาตัวประกบเองได้เลยนะครับเนาะ ใครชอบศูนย์ก็เอาศูนย์มาใส่เจ็ดนะครับเนาะหรือมาใส่ห้าก็แล้วแต่ ใครชอบเก้าก็เอาเจ็ดมาใส่เอาเก้ามาใส่เจ็ดเอาเก้ามาใส่ห้าก็ได้ก็ได้หมดนะครับเนาะ แต่พี่ชายใจดีเอาเก้าห้าใส่ให้ได้แล้วนะครับเนาะ เราเน้นให้ด้วยนะครับ แต่พี่ชายใจดีระแวงว่าเก้าจะมางวดนี้นะครับเนาะ ว่ามัน พักไปงวดหนึ่งแล้วงวดนี้อาจจะกลับมาใหม่ประมาณนี้ เจ็ดกับห้าก็เป็นเลขที่เดินดีนะครับเจ็ดเจ็ดกับเก้าครับเนาะพูดผิด <coughs> เจ็ดกับเก้าก็เป็นเลขเดินดีตัวหนึ่ง ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะก็ครบถ้วนนะครับ ใครชอบมาหยิบจับลอตเตอรี่เลย ลอตเตอรี่ลงแผงนะครับเนาะหยิบจับได้เลย ก็ใครยังไม่เคยถูกหวยเรื่องเงินก็วันนี้ก็ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ งวดที่แล้วไม่ถูกงวดนี้ค่อยแก้มือเนาะบาทที่งวดที่แล้วบอกสลามก็ไม่ถูกนะครับ วันนี้ก็จะแก้มือใหม่เหมือนกันครับเนาะเอาคืนให้ได้นะครับเนาะเอาคืน ไม่ยอมแพ้นะครับ หลบได้หลบไปนะครับหลบได้สักกี่น้ำ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเองรวยเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ